แต่ละรายการที่เพิ่มขึ้นอืม
วิธีการอย่างนี้เนี่ย ดูแล้วเป็นวิทยาศาสตร์มากเลย
ค่ะ
นะแต่ผมใช้คำว่าไร้ปัญญามาก
อ่า ทำไมอ่ะไปกันอีกเรื่องหนึ่งแปลกแต่จริง
อ้าว อืม
แปลกแต่จริง
ค่ะ
อยู่ๆที่คุณแมวสาวแปลกจังเลย
อืม
อยู่ๆเมื่อวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้าธันวาที่ผ่านมานี่แหละ
ใช่ค่ะ
ศุกร์สัปดาห์ที่แล้ว
ต้นเดือนนี้แหละ อืม
ศุกร์สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
อยู่ๆเลขาธิการกกต.คณะกรรมการการเลือกตั้งคุณแสวงบุญมี
ค่ะ ค่ะ
ทำหนังสือ
ค่ะ
ถึงหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคเรื่อง
หัวหน้าพรรคการเมือง ค่ะ
เรื่อง
เรื่องแบบสอบถามการทบทวนการกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อืม
ในแต่ละครั้งนั้นกกต.ก็จะมีหน้าที่ในการกำหนดค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้ง
อืม
ทั้งประเภทเขตประเภทบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
เอ่อต่อคนต่อพรรคต้องไม่เกินเท่าไหร่นะประมาณนั้น
อ่า ก็จะมีเกณฑ์ของเขา
ข่าวเลือกตั้งปีหกสองเขาก็กำหนดนะ
ค่ะ
แต่การเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันไหนเดือนไหน
ก็วันนั้นแหละ
ก็วัดดวงเอาก็แล้วกันวันไหนเดือนไหนก็วันนั้นเดือนนั้นนั่นแหละอยู่ๆเก้าธันวาเลขากกต.ทำแบบสอบถามทุกพรรคการเมืองเรื่องค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ
ก็แปลกดี
อืม
ก็แปลกดีนะก็แปลกดีก็แปลกดี
ก็มีเอกสาร
ในแบบสอบถามฉบับนี้ได้สร้าง scenario ประทานโทษ
ค่ะ
ได้
มีทำตารางแนวทางใช่ไหมคะ
ทำโมเดล
โมเดล
ได้ทำโมเดลในการคำนวณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
เป็นโมเดลในในในมุมต่างๆโดยแยกเป็นสองประเภท
อืม ค่ะ
สสประเภทเขตค่าใช้จ่ายก็จำนวนหนึ่ง
อืม
สสประเภทบัญชีรายชื่อค่าใช้จ่ายก็อีกจำนวนหนึ่งอะไรประมาณนั้น
ก็อีกจำนวนหนึ่ง ค่ะ อืม
เอาสิ่งเหล่านี้มาสอบถามความเห็นของแต่ละพรรคการเมืองโอเคไม่โอเค
ค่ะ
อะไรอย่างไรประมาณนั้นทีนี้ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.แต่วันนี้เปลี่ยนสถานะไปเป็น
อืม อืม ค่ะ ประธานยุทธศาสตร์พรรคเสรีรวมไทย
เปลี่ยนสถานะไปเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเสรีรวมไทย
พรรคเสรีรวมไทย ใช่ค่ะ
ได้ออกมาคอมเมนต์เมื่ออ่านสาระในแบบสอบถาม
อืม
เมื่ออ่านโมเดลการคำนวณค่าใช้จ่ายการกำหนดค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งที่คิดขึ้นมาใหม่
อืม ที่กกต.
แล้วมาถามทุกพรรคการเมือง
ส่งมา ค่ะ
มันสะท้อนอะไรบางอย่างเดี๋ยวเราจะต่อสายไปที่อาจารย์สมชัยนะ
ไปถามอาจารย์สมชัยตรงๆเลย สะท้อนอะไรออกมาบ้าง เห็นอะไรออกมาบ้างคะ อืม
อาจารย์สมชัยพูดมาคำหนึ่งหนึ่งตลก
ค่ะ อืม
อ่ะไม่เป็นไรตลกก็ตลก
อืม
แต่สองอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ มันแฝงวาระหรืออเจนดาว่ากันด้วยเรื่องเอื้อพรรคใหญ่
นี่คือโจทย์สำคัญเอื้อพรรคใหญ่
สักครู่เราจะต่อสายไปที่อาจารย์สมชัยศรีวิทยากรสักครู่เดียว
ใช่ค่ะให้อาจารย์สมชัยนะคะมาอธิบายนะคะในประเด็นที่อาจารย์เองได้โพสต์ได้ตั้งประเด็นไว้นะคะให้สังคมช่วยกันขบคิดค่ะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งด้วยความเคารพโมเดลการคิดค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
ที่เป็นโมเดลใหม่ตามแบบสอบถามของกกตนั้น
ค่ะ
แบ่งค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเป็นสองประเภทนะ
ใช่ค่ะ
เขตบัญชีรายชื่อ
อืม
และแยกย่อยไปอีกกรณีสภาอยู่ครบครบอายุ
ครบอายุอยู่ครบเทอม
กรณีมีการยุบสภาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะพร้อมแล้วค่ะไปกันที่อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะคะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเสรีรวมไทยสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์เรื่องนี้อยากพูดมาก
อยากพูดมากด้วยอ่านได้เลยค่ะอืม
โอเคโอเคอาจารย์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  ต้องไปช้านิดนึงไปเดี๋ยวคนหลากหลายกลุ่มจะตามไม่ทันนะครับเริ่มจากข้อมูลพื้นฐานก่อนอาจารย์ในโมเดลการคิดค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งที่กกตเขาแนบมากับแบบสอบถามเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองกรณีสภาอยู่ครบอายุและกรณียุบสภาทั้งสองกรณีก็ซอยย่อยไปอีกค่าใช้จ่ายในส่วนผู้สมัครเขตค่าใช้จ่ายในส่วนบัญชีรายชื่ออยากให้อาจารย์อธิบายตรงนี้นิดหนึ่งในช่องของกรณีสภาอยู่ครบวาระนะอยู่ครบอายุนะครับ
อืม ครับ
อืม
ค่าใช้จ่ายผู้สมัครเขตหกล้านห้าผมปัดเศษนะอาจารย์
อืม
หกล้านห้าหมายความว่าต่อหัวเลยฮะอาจารย์
ครับ เอออย่างนี้ครับคือในกรณีของการที่อยู่ครบวาระนะครับ
ค่ะ
ครับ
เออหกล้านห้าก็คือสสผู้สมัครสสแต่ละคน
อืม
แต่ละคนนะครับ
ต่อคนต่อคนอืม
ครับ
จะสามารถใช้เงินได้ถึงหกล้านห้า
ค่ะ
ต่อคน
นะครับ
ต่อคน
ถ้าอยู่ครบวาระนะครับอยู่ครบอายุสภา
โอเค ครับ
ซึ่งเดิมเนี่ยเอ่อเราให้ใช้ประมาณให้ใช้เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านมามาหลายครั้งแล้วล่ะ หนึ่งจุดห้าล้านนะครับล้านห้าตอนนี้ขึ้นไปเป็นหกล้านห้า
ค่ะ
ครับ
คำอธิบายเนี่ยก็คืออย่างที่หนึ่งจำนวนวันที่จะเอามาคิดเนี่ยมันมีมากกว่าเดิมนะครับว่าเดิมเนี่ยถ้าหากว่าอยู่เอ่อกรณีมีการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ประมาณหกสิบวันใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยมันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบบวกสี่สิบห้า
ครับ
คือสองร้อยยี่สิบห้าวันคือเขาคิดนับย้อนขึ้นมาเลยนะครับ
ครับ ครับ
คิดแบบบัญญัติอย่างง่ายๆอ่ะ
ครับ
นะฮะคือโดยเหตุผลมันก็โอเคอยู่นิดหน่อยนะครับว่ามันก็เป็นหลักการที่ประเภทว่าเมื่อวันมากขึ้นนะครับก็ต้องเงินมากขึ้นนะครับแต่
อืม
ครับ
ว่าเราก็ต้องดูว่าเออมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในเชิงของการ เอ่อที่จะให้ผู้สมัครหนึ่งคนเนี่ยต้องใช้เงินถึงขนาดนี้หรือไม่
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะว่าเงินเดือนสสเอาง่ายๆเนี่ยเอาเดือนละแสนเนี่ย
เออ
นะฮะเอ่อปีนึงก็ล้านสองสี่ปีก็สี่ล้านแปดเอาห้าล้านเลย
อ่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
รู้คุณต้องใช้เงินหกล้านห้านะ
อืม
นะฮะหรือยอมต้องใช้เงินถึงขนาดนี้เพื่อมาเป็นสสหนึ่งคนเนี่ย
ครับ
มันก็ดูหนักหนาเกินไป
ครับ
แล้วก็จะเป็นการส่งเสริมให้คนที่ มีเงินมากกว่า นะสามารถที่จะทำให้เกิดความได้เปรียบในการเลือกตั้งอันนี้อันนี้คือเพียงแค่หลักการนะ
หลักการหลักการตรงนี้เป็นที่มาของการที่อาจารย์ต้องสังเกตว่ามันมี
นะฮะ นะหลักการ
hidden agenda ว่ากันด้วยเรื่องเอื้อพรรคใหญ่ทุนเยอะๆหรือเปล่าประมาณนั้นถูกไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ครับหรือหรือถ้ากรณีที่เป็นบัญชีรายชื่อนะฮะ
ครับ
อยู่ครบอายุสภาเนี่ย
ครับ
โดยปกติเนี่ยพรรคหนึ่งทั้งพรรคเนี่ยที่ใช้กันในการเลือกตั้งครั้งก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยใช้สามสิบห้าล้าน
สามสิบห้าต่อหนึ่งพรรคใช่ไหมอาจารย์
สามสิบห้าล้าน ต่อหนึ่งพรรคครับ
อืม
ต่อหนึ่งพรรค
คราวนี้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้าน
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบสองล้าน มันก็เพิ่มเข้าไปตั้งกี่เท่าล่ะ
ครับ ครับ
อืม
นะฮะ นะประมาณสี่เท่าประมาณเอ่อประมาณสามสี่เท่าได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะไอ้ตัวนี้นะฮะสามสิบห้าล้านห้าเกือบห้าเท่าอ่ะเกือบห้าเท่านะครับ
เกือบห้าเท่า ครับ
เกือบห้าเท่า
ครับ
ก็ก็เห็นชัดๆแล้วครับว่า พรรคการเมืองขนาดใหญ่ที่มีเงินมาก นะครับก็จะมีความได้เปรียบถ้าว่าใช้กติกานี้ถูกไหมครับ
โอเค โอเค
คุณสามารถทุ่มเงินได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้านนะครับในการที่จะไปหาเสียงในระดับของพรรคทั่วทั้งประเทศ
โอเค โอเค
ในขณะที่พรรคการเมืองเล็กๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนนี้สามสิบห้าล้านนี่ก็เหนื่อยแล้ว
ครับ ครับ
นะตอนนี้จะเอาไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้าน
โอเคอาจารย์
อันนี้คือเพียงแค่เพียงแค่หลักการนะ
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจอาจารย์ตั้งข้อสังเกตนะ ตั้งข้อสังเกตนะฮะค่าใช้จ่ายบัญชีรายชื่อ กรณีสภาอยู่ครบอายุ โมเดลแนบมากับแบบสอบถามกกตเขาปั่นตัวเลขจากสามสิบห้าล้านต่อพรรคขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านต่อพรรคแต่สังเกตไหมครับอาจารย์ หนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านสามแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปดบาทกับห้าสิบสตางค์
เออ
โอ้โห
คิดละเอียดมาก
กกตนี่เขาคิดถึงเศษสตางค์เลยเหรอ
อืม
ครับคือคือ
เขาคิดยังไงครับเขาคิดอะไรของเขา
หลักคิด <chuckles>
มันมายังไงอ่ะ
คือเล่าให้คุณดนัยฟังเนี่ย คือตอนแรกเรียนตามตรงอะผมไม่รู้หรอกนะครับ
เออ
เอ่อเมื่อวานนี้เนี่ยเอ่อรองหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย
เออ
ท่านวิรัตเนี่ยสสวิรัต
เออ เออ
ท่านก็ส่งมาให้ผมอ่านก่อน
เออ
แล้วก็บอกว่าขอความเห็นหน่อย
เออ
เนื่องจากว่ากกตเขาจะขอให้ตอบกลับภายในวันศุกร์นี้ภายในวันพฤหัสนี้
เออ ฮะ
ค่ะ
นะครับวันที่สิบห้านะครับ
ฮะ
นะ ผมก็อ่ะเดี๋ยวดูให้นะครับพอมาดูปั๊บเนี่ยผมตกใจตรงที่ว่าโอ้โห
อืม
มันประเภทสุดยอด
ฮะ
สามารถกำหนดค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นวงเงินรายละเอียดยิบย่อยเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นถ้าอยู่ครบอายุสภาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านที่คุณดนัยพูดเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านนะ
ครับ
มันคือหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้าน นะฮะสามแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์
โอ้โห
มีเศษห้าสิบ สตางค์ด้วย อืม
คือคือผมบอกโอ้โหอัจฉริยะเกินไปแล้ว
ค่ะ
อัจฉริยะ
นะคือคุณทำอย่างไรเนี่ยขยันมากแล้วนะครับ
ขยัน
อืม
ขยันเกินไปแล้วนะหรือ
อืม
รู้สึกว่าร้อนวิชาเกินไปหรือเปล่า
อืม
อืม
ก็ค่อยๆไปแกะ
ว่า
วิธีการในการคำนวณของเขานะครับ ว่าเขาคำนวณอย่างไร
ห้า ห้า
นะครับ คือจริงๆแล้วก็คืออย่างนี้ฮะ เขาก็เอาของเดิมนี่แหละมาดูนะครับ
ห้า
ว่าของเดิมเนี่ยใช้เท่าไหร่
ห้า
นะครับ ของเดิมเนี่ยใช้สามสิบห้าล้าน
ค่ะ
ห้า
นะครับเอ่อต่อหกสิบวัน
ห้า
นะตอนนี้เขาก็บอกว่าไอ้สามสิบห้าล้านเนี่ย
ห้า
มันมีสิ่งที่เรียกว่า ร้อยละของการเปลี่ยนแปลงค่าใช้จ่าย
ห้า
นะอัตราการเปลี่ยนแปลงค่าใช้จ่าย ที่เปลี่ยนไปตามภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น
ห้า
ดูดีนะดูดีนะครับนะว่าปีหกหนึ่งเนี่ย
ห้า
ตัวเลขเป็นแบบนี้
อืม
พอปีหกห้าเนี่ยตัวเลขขึ้นมาเป็นแบบนี้
อืม
มันเพิ่มขึ้นไปร้อยละเท่าไหร่
ห้า
นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าโดยสรุปเนี่ยเขามีเจ็ดปัจจัยที่เอามาคิด และ ขึ้นไปโดยสรุปเนี่ยเท่ากับร้อยละ สิบหกจุดศูนย์หก เพราะฉะนั้นก็เอา
ครับ
สิบหกจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าไปบวกทันที ในสามสิบห้าล้าน
ใช้สามสิบห้าล้านเป็นตัวตั้งแล้วก็อัพขึ้นไป
นะครับ อ่าฮะ
สิบหกจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับผมนะฮะ
ที่มาของสิบหกเปอร์เซ็นต์
หลังจากนั้น
สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันมาจากอะไรอ่ะ
เออ
รายการหลักๆรายการหลักๆ
มาเจ็ด เอ่อถ้าเอาสไลด์ขึ้นนะฮะก็จะเห็นนะครับว่ามันมีรายการทั้งหมดเจ็ดรายการ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ร้อนวิชามากเลย
อืม
นะครับก็คือมาดูนะครับว่าเอ่อเวลาที่เขาเลือกตั้งกันเนี่ยเขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายหลักอะไรยังไงบ้าง
อืม อืม อืม
เช่นนะครับดูถึงค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำอ่ะเพราะว่าเราต้องมีผู้ช่วยสสไอ้ผู้ช่วยที่หาเสียงนะครับ
อืม อืม
เอ่อมีอัตราดัชนีราคาผู้บริโภคเพราะต้องกินข้าวนะฮะ
อืม
เอ่อมีราคาน้ำมันเบนซินมีราคาไม้อัดนะขนาด
อืม โอ้โห
อืมป้ายป้ายไง
สี่คูณแปดฟุต
มีดัชนีราคาไม้อัดด้วยเหรอ
ไม้อัด ป้ายไม้
อืมนะแล้วต้องไม้อัดต้องขนาดหนาสี่มิลด้วยนะขนาด
อืม
เย้ยะ
สี่คูณแปดฟุตนะนะครับ
ว้าว
ละเอียดมากอ่ะ
เอา
อืม
มีราคาเฉลี่ยกระดาษโปสเตอร์นะฮะ
เอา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 
อ่าขนาดเท่าไหร่ก็ว่าไปนะ
โอ้ โห
เออละเอียดจริงๆ
นะ
ค่าไวนิลอีกอืม
อาจารย์อาจารย์พอเถอะอาจารย์น้ำตาผมจะไหลแล้วไหลพรากเลย
ครับ มี ครับผม
อาจารย์อาจารย์ทีนี้ตัดกลับมาอีกกรณีหนึ่ง
นะ
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
อ๋อเชิญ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 
อ๋ออาจารย์จะไล่เรียงเจ็ดรายการให้จบก่อนอ่ะเชิญค่ะ
อ่าอ่าเชิญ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 
คือในไอ้เจ็ดรายการเนี่ยก็มาคิดนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่
ห้า
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไอ้ที่มันเพิ่มทั้งหมดเนี่ยรายที่เพิ่มทั้งหมดมาบวกลบกัน
ห้า
ค่ะ
ได้เท่าไหร่ละหารเจ็ด
ได้เท่าไหร่หารเจ็ด
หารเจ็ด อ๋อ คิดเป็นแต่ละรายการที่เพิ่มขึ้นอืม
วิธีการอย่างนี้เนี่ย ดูแล้วเป็นวิทยาศาสตร์มากเลย
ค่ะ
นะแต่ผมใช้คำว่า
ห้า
ไร้ปัญญามาก
ทำไมอ่ะ
อ้าว
นะผมพูดแรงนะผมขออนุญาตพูดแรง
แรงค่ะ
ทำไมไปด่าเขาโง่อ่ะ
นิดหนึ่ง นะ
เออ
ไร้ปัญญาแล้วกันฮะ
<chuckles> ไร้ปัญญานะ
อ่าอ่าอ่าทำไมไปด่าเขาโง่อ่ะทำไมอาจารย์
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
อา
เจ็ดตัวที่คุณเอามาใช้เนี่ยเท่ากับว่าคุณให้น้ำหนักเท่ากันหมด
อืม
ถูกไหมครับ
อืมอืม
ใช่ๆ เท่าเทียมสัดส่วนเท่ากัน
นะฮะก็
อืม
ก็คืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้นั้นมันจะใช้มากใช้น้อยเราไม่รู้แหละ
ค่ะ
ห้า
แต่คุณให้น้ำหนักมันเท่ากันหมดหนึ่งในเจ็ดเท่ากันหมด
ห้า ห้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเอาค่าไวนิลมาคิดเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เท่าไหร่ล่ะ
ห้า
ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ห้า
นะฮะมันก็เลยกลายเป็นตัวดึงที่ทำให้ทั้งหมดมันเพิ่มขึ้น
ห้า
ทั้งๆจริงๆแล้วเนี่ยดัชนีราคาผู้บริโภคซึ่งเป็นตัวหลักที่สุดเนี่ย
โอเคโอเค โอเค
มันเพิ่มขึ้นเพียงแค่ สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์
โอเค
และความจริงเอา สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเดียวก็เพียงพอแล้ว
โอเค
อืม
ที่จะมาใช้ในการคิดเพราะมันคลุมทุกตัวถูกไหมฮะ
โอเค โอเค โอเค
อืม
นะฮะ
โอเค
คือพอเอามาคิดเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ค่าเฉลี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น สิบหกจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วพอเอาตัวนี้ไปเป็นเอ่อไปเป็นตัวปรับในการที่จะเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นมาเนี่ย
โอเค โอเค
มันก็เพิ่ม
ผมจึงบอกว่า มันไม่ถูกต้องแหละครับ
โอเคอาจารย์ผมตั้งข้อสังเกต
อืม
ผม
นะฮะ
ผมไม่ว่าเด็กผมจะไม่ว่าเด็กเจ้าหน้าที่
สมมุติว่า ฮ่าฮ่า
แต่ผมว่าผู้ใหญ่ที่ที่ผ่านเรื่อง
คิดอะไรอยู่
นะ คือเด็กเนี่ยเขาเก่งอ่ะผมใช้ประโยคเนี่ยเขาพยายามที่หาวิธีการหาคำตอบที่เป็นวิทยาศาสตร์หาวิธีการคิดคำนวณต่างๆโดยละเอียดอันนี้ต้องชมเด็ก
อืม
แต่ผู้ใหญ่ที่ผ่านเรื่องเนี่ยพอเด็กเสนอขึ้นมานะครับแล้วผู้ใหญ่มาอ่านแล้วก็เซ็นผ่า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 นขึ้นมา จนถึงเลขาเซ็นออกเนี่ย ผมว่าคนเหล่านี้เนี่ยไม่รู้จักคิด
โอเค
หรือถ้าหากว่ากกตเจ็ดคนได้อ่านเรื่องแล้วและผ่านเรื่องขึ้นมาเนี่ย
โอเค โอเค
ผมจะว่ากกตเจ็ดคนเนี่ยไร้ปัญญาไม่รู้จักคิด
โอเค โอเคพอแล้วอาจารย์อย่าไปโฆษณาเปรียบเทียบเยอะ
โอ้ <chuckles> ตอกย้ำตอกย้ำมาก
อาจารย์ผมแปลกใจนิดหนึ่งถ้าเขาได้ตัวเลขอัตราการปรับขึ้นที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปัดเศษก็ได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์
อาหกจุดหก อืม
ทำไมจาก สามสิบห้า ล้านมันเด้งขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านมันเกิน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์
ครับคือคือในกรณีครับว่าถ้ากรณียุบสภาคือหกสิบวันไงเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นสี่สิบล้านบาท นะครับเริ่มต้นก่อนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ถ้าเป็นยุบสภา
ไอ้เรื่องหนึ่งร้อยห้าสิบสองนี่ก็คืออยู่ครบวาระถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือเท่ากับว่าคิดสัดส่วนจากหกสิบวัน
แต่แต่ว่าคำอธิบายก็คือจาก สามสิบห้าเด้งขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสองเนี่ยในกรณีที่อยู่ครบวาระเนี่ยเขามีคำอธิบายไหมครับว่าทำไมมันเด้งเยอะขนาดนั้น
อ่า
อืม
คือคือคือทำมาจากยางอีกครั้งหนึ่ง
ห้า
จากหกสิบวัน
ห้า
ให้กลายเป็นสองร้อยยี่สิบห้าวัน
สองร้อยยี่สิบห้าวันอ๋อเขาใช้สองร้อยยี่สิบห้าวันมาถ่วงน้ำหนักมาเป็นตัวบวก
อ๋อจำนวนวันเพิ่ม จำนวนวันเพิ่ม อืม
ใช่ครับ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
คิดเป็นตารางอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ถามนิดนึงในเจ็ดรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง เขามีค่ากล้วยรวมเข้าไปด้วยแล้วหรือยังครับ
ยัง ยังยังยังซื้อเสียงยังไม่มีครับเพราะว่า
เพราะช่วงนี้แหมอาจารย์สมัยนี้เนี่ย
อันนั้น เอ่อซื้อเสียงเนี่ยเป็นเรื่องของ
ไอ้ค่ากล้วยเนี่ยมันหลากหลายรูปแบบมันหลากหลายช็อต
ชาวบ้านชาวบ้านไม่เรียกว่ากล้วยชาวบ้านก็เรียกว่าเศษอะไรก็ไม่ทราบ
อ๋อชาวบ้านเรียกกล้วยนะอ่ะเรียกกล้วยเข้าใจชาวบ้านเข้าใจอืม
โอเคโอเคโอเค
นะครับนะคือตรงนี้เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายที่ที่เป็นทางการครับ
โอเค โอเค
คือหมายความว่าบนดิน
โอเค โอเค
ที่คุณจะสามารถใช้จ่ายได้ และคุณจะต้อง report ทำรายงานให้กับกกต.ภายในเก้าสิบวัน
โอเค โอเค
หลังจากวันเลือกตั้ง
โอเค
ว่าคุณใช้จ่ายไม่เกินไอ้แสนห้าสิบสตางค์นั่นน่ะ
โอเค โอเคโอเคได้ครับอาจารย์ตัดกลับมาอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณียุบสภาค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งกรณีที่เป็นผู้สมัครเขต เขากำหนดให้หัวละล้านเจ็ด ที่มาของเขามันมาอย่างไรไอ้เจ้าล้านเจ็ดเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือล้านห้าคูณด้วยสิบหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อใช่ใช่ล้านห้าเดิมสมัยปีหกสอง
ล้านห้าคูณสิบหกจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์อืม
แล้วก็บวกเข้าไปอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆเลย
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็บนสมมติฐานเอ่อหก หกสิบวันในการหาเสียงถูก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 ต้องไหมอาจารย์
ถูกต้องครับอ่าผมจะวิจารณ์ต่อจุดนี้
ห้าเชิญฮะ
อ่า
<laughs> นะครับ
ห้า
อืม
เอ่อขออนุญาตยำใหญ่เลย
ห้า
อ่ะจัดมาเลยค่ะอืม
<laughs> คือ สมมุตินะครับคุณบอกว่า ล้านห้า
ค่ะ
แล้วคุณเอา สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปคิดผมบอกว่าจุดนี้ก็ผิดตั้งแต่เริ่มต้น
ห้า ห้า
อ่า
ถ้าคุณจะคิดการเพิ่มขึ้น นะครับของค่าใช้จ่ายเนี่ย
ห้า
คุณต้องเอาดัชนีราคาผู้บริโภคตัวเดียวมาเป็นตัวคิดเพราะฉะนั้นคุณจะเพิ่มขึ้นเพียงแค่
ห้า
สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะนั้นมันต้องเกินกว่าล้านห้าขึ้นไปนิดหนึ่งไม่ถึงขนาดล้านเจ็ดถูกไหมฮะ
ห้า
ค่ะ
ห้า
แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่คืออย่างที่หนึ่ง
อืม
ห้า
อย่างที่สองถ้าคุณจะร้อนวิชาคิดให้ละเอียดถามสมชัยครับ
ห้า
นะครับ สี่ร้อยเขตปัจจุบัน กับเมื่อก่อนสามร้อยห้าสิบเขต มันมีขนาดพื้นที่ไม่เท่ากัน
ขนาดพื้นที่ไม่เท่ากัน
นะครับ
อืม
ดังนั้นคุณจะเอาตัวเลข หนึ่งจุดห้า ล้านคูณด้วย อัตราค่าเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้น อย่างเดียวไม่ได้
ครับ
คุณต้องมาปรับขนาดขนาดขนาดของเขต
อืม พื้นที่ที่ลดลง
อ๋อพื้นที่เขตเลือกตั้งมันเล็กลงว่างั้นเถอะเขตเลือกตั้งมันเล็กลง
เล็กลงไงเพราะมันมากขึ้น อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเอาตัวเลข
ใช่ไหม
คูณด้วยสามร้อยห้าสิบ
อ่า
หารด้วยสี่ร้อยเข้าไป
อ่า อ่า โอเคโอเค
ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยมันจะเหลือประมาณสักล้านสามเศษๆแค่นั้นเอง
อืมลงมาอีก
ถ้าจะร้อนวิชาสุดๆเนี่ยอย่าลืมครับขนาดของเขตเลือกตั้งไม่เท่ากัน
โอเค โอเค
อืม
โอเค
นะเดิมเนี่ยปีหกสองมีสามร้อยห้าสิบเขตคุณคิดเท่านี้
โอเค โอเค
แต่วันนี้มีสี่ร้อยเขต
ครับ
คุณก็จะต้องใช้จ่ายให้น้อยลงกว่าเดิม
ครับ โอเค
ดังนั้นมันไม่ใช่ขยายเป็นล้านเจ็ด
โอเค โอเค
นะมันจะต้องลดลงเหลือประมาณล้านสามด้วยซ้ำ
โอเค โอเคอาจารย์ในกรณียุบสภาค่าใช้จ่ายบัญชีรายชื่อที่เขาตั้งไว้สี่สิบล้านเขาใช้สามสิบห้าล้านเดิมสมัยปีหกสองแล้วอัพเข้าไป
อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์ ดุยๆอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับก็คือสามสิบห้าล้านบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เนี่ยเอ่อไม่ต้องเอาเรื่องปัจจัยเรื่องเขตมาคิดเพราะว่ามันเป็นทั้งประเทศ
ก็เป็นสี่สิบล้าน โอเค
นะมันก็ใช้เท่าเดิมก็ได้แต่ว่า
อันนี้มันก็ก้อมแก้มก้อมแก้มมันก็พอไปได้
อืม
มันก็ควรจะสักประมาณสามสิบห้าล้านบวกได้
ว่างั้นเถอะ
สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะ
อืมก็จะ
โอเค
นะมันไม่ใช่
ลดไปเยอะ
โอเค
มันไม่ใช่บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
อาจารย์อาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าทำกันอย่างนี้ใช้โมเดลอย่างนี้เท่ากับเอื้อพรรคใหญ่ ดูไปดูมาดูไส้ในแฟร์ๆกับกกตเขาสักนิดหนึ่งนะครับมันจะเอื้อ ก็ต่อเมื่อสภาอยู่ครบวาระอยู่ครบอายุนะ ถ้ายุบสภาพรรคใหญ่ก็ไม่ได้ประโยชน์จากโมเดลนี้สักเท่าไหร่ถูกไหมอาจารย์
ก็มันก็เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับจากสามสิบห้าล้านเป็นสี่สิบล้านถูกไหมฮะ
ครับ
อ๋อ ส่วนที่เพิ่มขึ้นเยอะขึ้นอืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยผมวิจารณ์เรื่องอะไรครับหนึ่งวิจารณ์ในเชิงของวิธีการในการกำหนดนะครับว่าคิดแบบนี้เนี่ย
ห้า ห้า
วิธีการคิดแบบ เอ่อเต็มไปด้วยวิธีการซับซ้อน
ครับ ครับ
ดูมีสติปัญญามากมายเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ใช่ มันตื้น
โอเค
นะมันตื้นเขิน
โอเค โอเคโอเค
มันผิดนะครับหนึ่งคือวิธีการ
โอเค
ในการคิด
ครับ
สองคือผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้พรรคการเมืองหรือผู้สมัคร ต้องมีต้นทุนสูงในการเลือกตั้ง
ครับ อืมอืมอืม
และมันนำไปสู่การเมืองที่ต้องใช้เงิน แล้วก็จะนำไปสู่การที่จะต้องหาประโยชน์ทางการเมืองกลับคืนมานะครับนี่คืออย่างที่สอง
โอเค โอเค ครับครับ ครับ
อย่างที่สามคือกระบวนการมีส่วนร่วมกับพรรคการเมืองไม่เกิดขึ้น
ครับ
โดยปกติแล้วนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ทุกสมัยของกกตที่ผ่านมานั้น เมื่อท่านจะมีการเลือกตั้ง ท่านอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ท่านจะเชิญ ตัวแทนพรรคการเมือง มาประชุมร่วมกัน ใช้เวลาไม่นานแล้วครับสักครึ่งวันนะครับที่ไหนก็ได้ที่กกตก็ได้
อืม
เเลี้ยงค่าน้ำชา
โอเคครับครับครับ
กาแฟก็พอไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรมากมาย
ค่ะ
และคุยกันขอความเห็นกัน ก็จะเกิดการถกเถียง และทุกครั้งของการถกเถียงเนี่ยมันก็จะมีการปรับเข้าหากันระหว่างพรรคใหญ่และพรรคเล็ก
ครับ
นะครับว่าควรจะเป็นสักเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม
ครับ ครับ
แต่คราวนี้เนี่ย ท่านขออนุญาตนะฮะท่านเลขาเนี่ยใช้วิธีการส่งจดหมายครับ
อืม
นะฮะลงวันที่เก้าคือวันศุกร์
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
รุ่งขึ้นนะวันหยุดราชการสามวันติดต่อกัน
อืม
ครับ
นะครับแล้วบอกว่าให้ตอบกลับทางไปรษณีย์หรือตอบกลับทางอีเมลก็ได้
ครับ
ภายในวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับ
โอเค
อืม
ครับ
อันนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันเท่ากับไม่ได้ส่งเสริมให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมในการถกเถียงกัน
โอเค
แล้วถ้าคนไม่อ่านละเอียดนะ
ครับ
ไม่ติดไอ้ตัวเลขห้าสิบสตางค์แบบผมนะฮะ
ครับ
ก็จะอาจจะบอกเอาตามนั้นหรืออาจจะไม่ตอบเลยก็ได้นะครับ
โอเค โอเค โอเค
พอไม่ตอบเลยก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าไม่ใช่สิทธิ์
โอเค ครับ
ค่ะ
ผมอยากจะขอให้กกตเนี่ยอย่างในที่สุดครับไม่เป็นไรครับท่านอาจจะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการสอบถามเบื้องต้นแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเห็นด้วย
ครับ
ผมขอให้ท่านจัดประชุมครับ
จัดประชุม
โอเค
จัดประชุม
ได้ได้ได้
อืม
เชิญตัวแทนนะครับ
ได้ได้
ค่ะ
ผมจะขออนุญาตเป็นตัวแทนพรรคเสรีรวมเสรีรวมไทยเข้าไปร่วมประชุม
โอเค
ขอขอขออนุญาตหัวหน้าผ่านผ่านทางรายการ
โอเค
อืม
โอเคได้ครับได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับสบายใจแล้วครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายใจและได้เสนอละกกตว่าไงก็ว่าอีกทีหนึ่งอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์เสรีรวมไทยค่ะ
สวัสดีครับ ผมคิดเอาเองนะ ผมสังหรณ์ใจนะ
ว่า
ผมสังหรณ์ใจว่าเด็กๆกกต มีคนส่งโจทย์มาให้
เด็กก็คิดไปตามคำสั่ง
เด็กๆเขาก็พยายามที่จะเค้นสมองพยายามที่จะคิดเพื่อตอบโจทย์ที่ใครก็ไม่ทราบส่งมาให้
อืม
ผลของการตอบโจทย์เขาก็ตอบได้แค่นี้อย่างเนี้ย
อืม
ก็เท่านั้นแหละ
ค่ะ มีโจทย์มาให้